ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ มาพบกันเป็นประจำตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ มีเรื่องราวดีๆที่นี่และนอกจากนั้นยังมีเรื่องราวใน
Facebook ของเรานะครับ แล้วก็ยังในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอร่อยแถวนี้ของเราอยู่ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยเลยครับ เราปักหมุดไว้ให้หมด แต่ใน Facebook ครับ เราจะใส่คลังความรู้ทั้งหมดที่ครัวคุณต๋อยสะสมมาทุกวันทุกวันทุกวันไปอยู่ในนั้น คุณผู้ชมสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้ เรายังมีกลุ่มต่างๆของครัวคุณต๋อยอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดสนใจนะสินค้าของครัวคุณต๋อยช่วยพวกพ่อค้าแม่ขายเขานะครับ
โอ้โห
add ไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดนะครับ
ใช่ครับ
KKT นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
เข้าไปใน LINE แอปพลิเคชันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กด LINE เรา add กันไว้ก่อนเป็นเพื่อนกันก่อน @KKT Shop นะครับ
คือต้องบอกกันว่าณปัจจุบันเนี่ยใครก็สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันมาแล้ว
ใช่ใช่
นะครับแต่ถ้าอยากได้ของอร่อยไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่ @KKT Shop ครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้มีจดหมายมา
มีฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
หลังจากเลิกงานดิฉันรีบขับรถกลับบ้าน
อ๋อ
โอ้แม่เจ้า ดิฉันเจอรถติดแบบวินาศสันตโร
เอาไม่น่าเชื่อ
เป็นอัมพาต
อ๋อเขาเป็นอัมพาตแล้วขับรถได้ไง
ไม่ใช่รถเป็น
อ๋อ
รถ
อัมพาต
รถเป็นอัมพาต
ติดเหมือนเป็นอัมพาต
สักพักก็มีตำรวจมาเคาะกระจก
อืม
ตำรวจบอกโทษนะฮะข้างหน้าเนี่ยมีม็อบคนเล่นหวย
อ๋อ
เขาจับเฒ่าแก่เสงเจ้ามือหวยเนี่ยเป็นตัวประกัน บอกว่าต้องการค่าไถ่5 ล้านบาท
อ๋อ
โอ้
ภายใน2 ชั่วโมงถ้าไม่งั้นเนี่ยจะเอาน้ำมันราด เฒ่าแก่เสงแล้วก็เผา ฆ่าให้ตายทั้งเป็น
โอ้โห
ตำรวจบอกว่าคุณพอจะบริจาคได้ไหมครับ
อืม
ดิฉันก็เลยถามไปว่าแล้วคันอื่นเขาบริจาคกันเท่าไหร่อะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณคนละลิตร ครึ่งลิตร
จะบริจาคน้ำมันนะไอ้
อ๋อ คือยังไงก็ให้เผา
เสียงตายแน่ครับอย่างนี้ตายแน่นอนแต่เรื่องนี้ไม่ตายเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่เอามานำเสนอกันและท่านเอาไปทำเองได้
ครับ ครับ
เรามีแซนด์วิช
คือตอนเช้าเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำอันนี้กันจังเลยก็ไปทำหัดทำมานี่คือไส้คัสตาร์ดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไส้คัสตาร์ดกันเอาไปทานขนมปังกินตอนเช้ามีความสุขครับ
มา
มาส่วนผสมให้ก่อนเลยนะครับไข่แดงนะครับ1ฟองนะครับน้ำตาลทราย25 กรัมด้วยกันแล้วก็แป้งข้าวโพด8 กรัมนมสด75 มิลลิลิตรกลิ่นวานิลาอีกครึ่งช้อนชานะครับวิธีทำครับทำตัวไส้คัสตาร์ดนี้นะครับตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งข้าวโพดเนี่ย3อย่างนี้ให้เข้ากันเลยครับ
เพราะฉะนั้นเอามาตีก่อนตีซะก่อนนี่นะครับ
ตีเข้ากันเลยนะครับ นี่ใส่
วิธีการตีกันเนี่ยนะครับก็คือเราตีเลยครับคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ครับเอาทั้ง3อย่างมาใส่อยู่ในถ้วยเดียวกันแล้วก็คนนวดเข้าไปเรื่อยๆนวดเข้าไปเรื่อยๆ
อ๋อ นี่ นี่ครับนี่ครับ
อย่างคุณโก้ทำอยู่นะครับ
คนผสมให้เข้ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรารอจนกว่าที่ตัวส่วนผสมเนี่ยครับมันจะเหนียวหนืดเริ่มเข้าที่
นี่คุณให้กล้องดูนิดเดียวมันก็คล้ายๆเลยนะเนี่ย
นี่
ยังครับมันต้องผ่านความร้อนด้วย
จริง เหรอ อ๋อจริงป่ะอ๋อนี่แค่อย่างนี้ยังกินไม่ได้
ใช่ครับ อันนี้แค่
แค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้น
อ๋อ
จากนั้นนะครับก็จะเริ่มใส่นมสดแล้วก็กลิ่นวานิลาลงไปครับ
นี่อ๋อนี่นมสด
นี่นมสดครับ
อ๋อเล่น
แล้วเราก็แต่งกลิ่นให้มันหอมขึ้นมาอีกนิดนึง
โดยใช้กลิ่นวานิลาเป็นตัวแต่ง
เป็นกลิ่นวานิลา
อ๋อดีจัง
จบฮะ
กลิ่นวานิลานะครับจากนั้นครับคนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ
หลังจากนั้นเราก็
ก็จะเริ่มแล้วนะครับเทคนิคในการทำอันนี้นะครับหนึ่งคือไฟที่ใช้เนี่ยครับคุณผู้ชมจะต้องเป็นไฟอ่อนๆนะครับแล้วค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆตอนนี้คุณโก้ตั้งกระทะแล้วนะครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆวอร์มไปเรื่อยๆคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในกระทะ
อืม เราใช้ไฟแรงไม่ได้นะถ้าเราใช้ไฟแดงก็เท่ากับเราทอดไข่เลยอะ
ใช่
เป็นการทอดไข่อยู่เลยเพราะฉะนั้นไฟต้องอ่อนมากๆนะครับนี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ แล้วเราก็จะตีไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ
นี่ครับนี่นะฮะดูนะฮะดูนะฮะ แวบนี่เห็นไหมครับ
ขั้นตอนนี้ไม่วางมือแล้วนะครับ
ฮะ
เชฟจะต้องแบบทำไส้คัสตาร์ดไปเรื่อยๆครับ
นี่เขาเรียนมาจากฝรั่งเศสเลยนะครับ
โอ้สถาบันอะไรนะฮะ
เขาไปเรียนมาเอฟเดโฮครับ สถาบันของเขาไม่มีชื่อเสียงอะไรนะครับแต่เขาก็ไปเรียนนะครับเพราะค่าเรียนถูกมาก
โอ้ครับผม
ครับครับ
นี่นะฮะเชฟก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้มันต้องมีเทคนิคแบบวนขวาวนซ้ายไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับทำ
ไม่มีฮะวน
อ๋อไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องแต่ว่าต้องคนตลอดเวลาเพราะว่าไม่งั้นแล้วมันจะกลายเป็นไข่ทอดนะครับ
ทีนี้ผมมีเทคนิคเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมครับสมมุติเราได้ไส้คัสตาร์ดแบบนี้แล้วใช่ไหมตอนเช้าเราอยากทำเนี่ยเราเอาไส้คัสตาร์ดเนี่ยมาทาขนมปังนะแล้วเอาขนมปังเนี่ยไปปิ้งอยู่บนแบบ เป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้ครับเอาเนยใส่นิดนึงนะแล้วก็ปิ้งทั้งสองข้างนะให้มันมีความสุกเกรียม
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บออกมาแล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่งอีกนิดนึงแล้วก็มาหั่นเป็นสามเหลี่ยมให้มันดูเป็นแซนด์วิชน่าทานเงี้ย
นี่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 ไงนี่ไงนี่นี่
นี่นี่นี่เป็นแบบนี้นี่นี่
นี่แบบนี้ในระหว่างที่คนต้องใจเย็นๆคนไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับแต่นี้ถ้าเกิดเวลาที่ทำออกมาเสร็จจริงๆจังๆแล้วเนี่ยคุณโก้ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่นะครับนี่ออกมาเป็นอย่างนี้
ต้องรอจนกว่าจะแบบว่าทั้งหมดมันงวดเข้างวดเข้างวดเข้าจนเป็นแบบไส้คัสตาร์ดแบบนี้ในระหว่างนี้อันนี้คือไส้คัสตาร์ดที่เราทำสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ อืม
เพราะเราทำจากวันพฤหัสมาถึงวันนี้ก็สุกเรียบอ๋อ
โอ้โหไม่ต้องไม่คุณไม่ต้องมีมุกฮะ
ไม่ต้องมีมุกนะครับ
เดี๋ยวงงคุณมีมุกจะงงฮะ
อ๋ออันนี้ฮะคุณผู้ชมเราตักงี้ได้เลยนะ
นี่
แล้วเราก็ทาไปกับบนขนมปังแบบนี้ได้เลย
นี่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 
เนี่ยแบบนี้ครับ
นี่นี่
ทาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นี่นี่
นี่นี่ นี
นี่ทาแบบนี้ทาให้ทั่วทั่วทั่วได้เลยนะครับ
่นี่ นี่
สวยงามมากในระหว่างนั้นเราก็รอเชฟไปเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้เราจะกินกันก่อน
นั่นน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ นานนะครับทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยก
เนี่ย
ใช่ฮะต้องงวดอ่ะ
ว่ามันจะงวดอ่ะคุณเนี่ย มันต้องงวดอ่ะท่านผู้ชมต้องอดทนอ่ะ อร่อยไหมถามจริงถามจริง
อร่อยอ่ะ อร่อย
ทำเองนะเนี่ยนี่โปรดิวเซอร์ทำเองนะฮะ
อร่อยโปรดิวเซอร์ทำพี่เล็กเป็นคนทำครับคุณผู้ชมครับคือคัสตาร์ดมันจะอุ้ยโทษคือคัสตาร์ดมันจะหวานเบาๆแล้วมันจะหอมๆไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลยนะอันนี้มัน
จริงๆ นี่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 เริ่มงวดแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่จริงๆนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมนี่กับตาเลยนะเห็นกับตาเลยมันเห็นกับหูไม่ได้นะ
โอ้ยมา
ใช่ฮะ เห็นกับตาเลยนี่เห็นไหม
ลองดูครับวันนี้ครัวคุณต๋อยเอา
ส่วนผสม
แล้วก็วิธีการทำทั้งหมด ลองให้เช้าวันหยุดของคุณทำเรื่องแบบนี้กับครอบครัวมีความสุขนะ
ทำได้จริงเห็นเปล่า ทำได้จริงเห็นไหมท่านผู้ชมแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรด้วยเอาส่วนผสมที่คุณอ้อเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วทำตามนั้นแล้วทำอย่างที่คุณโก้ทำคัสตาร์ดของคุณโก้ออกมาแล้วนะฮะ
ฮะ
มาแล้ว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 
เนี่ยดู หน้าตาดิ
พี่โก้เอียงกระทะให้หน่อยเอียงกระทะให้หน่อย
เฮ้ยอย่าทำเป็นเล่นเนี่ยเอียงกระทะให้ดูหน่อยดิให้ดูนี่ท่านผู้ชม
นี่มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
มาจริงๆอ่ะ
พี่โก้
มาจริง
อยากลองกินอย่างเงี้ยเอาทานขนมปังให้หน่อยได้ไหม
มา ขนมปังมาขนมปังมา
ไหนลองทาน
ทานขนมปังให้หน่อยอยากลองกินร้อนๆ
ไหนลองดิลองดูที่มันเป็นไงนี่ ร้อนๆดูดิ
คือสังเกตนะเราต้องรอให้แป้งสุกนะครับเพราะในส่วนผสมมีแป้งด้วยนะฮะโอ้โห
เนี่ยดูดิ
โอ้โห
เฮ้ยท่านผู้ชม ตายแล้วผมนึกว่าผมอยู่ตรังเลยนะเนี่ย
ทำไมฮะ
คัสตาร์ดแบบนี้
อ๋อใช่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 
เนี่ยเหมือนไหมล่ะ
เป็นมื้อเช้านะเป็นมื้อเช้านะเป็นมื้อเช้า
เอามาเลยเอามาเลยครับเอามาเลยครับเอามาเลยครับ
ไป
เอาละครับเวลาจะหมดแล้วนะครับเร็วครับเร็วครับไหนลองดูครับ
อุ้ยตายตายตายคุณไตรภพเกรงใจจังเลย
อยากรู้จริงว่ารสชาติเป็นไงเอาจริง
ร้อน
ๆร้อนอะรู้แล้วแต่อร่อยไหมเล่า
อร่อย
อร่อยจริงว่ะ
เนี่ยดูนะคุณผู้ชมพอทำใหม่ๆอร่อยกว่าอย่างนี้อีกเพราะนี่มันร้อนๆ
เป๊ะเลยเหรอ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับลองไปทำกันดูนะครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เนื้อสวรรค์ชั้น7ครับ
บอกมาถึงว่าไอ้เนื้อที่เรากินเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะชื่นใจกับ story พวกนี้มากเวลากิน
รสชาติดีครับ
รสชาติมันแตกต่างออกไปจากคนอื่น
เรามีลูกค้าที่รับไปทั่วประเทศประมาณเกือบ100 รายแล้วครับ
นี่ไง เกือบ100 รายแล้วท่าน
ครัวคุณต๋อย